ค่ะ
อุบัติเหตุหยิบมาสักเรื่องหนึ่ง 20:30 นที่ผ่านมาที่ดอนหัวฬอที่ชลบุรี มอเตอร์ไซค์ตัดหน้า รถฟอร์จูเนอร์หรือยังไง ผมดูไม่ทันขออีกทีสิ
ค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ
เป็นเหตุการณ์บนถนนสุขประยูรนะคะ เป็นจุดที่เป็นสี่แยกพอดีอะค่ะ คนที่ได้รับบาดเจ็บคือคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชาวกัมพูชาหมดสติอยู่กลางถนนอาการสาหัสนะคะขณะที่รถที่มาชนแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปด้วยเพราะว่าติดกล้องเนี่ยคือรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว
ฟอร์จูเนอร์
ค่ะสภาพก็คือกระจังหน้ารถหลุดออกมาเลยคนขับเป็นผู้หญิงนะคะฟอร์จูเนอร์เธอตกใจมากก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงเลยเธอบอกว่าตอนนั้นมันไฟเขียวแล้วเธอมาทางตรงมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่เลนซ้ายแล้วอยู่ดีๆหักเข้ามาค่ะ กระทันหันจริงๆค่ะเบรกไม่ทันเธอบอกอย่างนั้นนะคะมันกระทันหันนี่ค่ะ
คือถึงจะตบไฟเลี้ยวแต่มันกระทันหัน
เพราะฟอร์จูเนอร์ทางตรงไฟเขียวอยู่นะคะ
นี่ฮะ นี่เอามานำเสนอกันเพื่อจะเตือนว่าตื่นมาทุกวันเราต้องมีสติ ห้ามประมาทเป็นอันขาดยุคนี้สมัยนี้ในการใช้ชีวิต